สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฮิปโป Channel นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ Toyota Rich นะครับ นี่สปอนเซอร์ <laughs> ขอบพระคุณนะครับ Toyota Rich นะครับ ที่ให้ผมมาถ่ายอีกแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้ติดต่อกับ น้องพนักงานขายท่านหนึ่งไว้นะครับ ก็คือชื่อน้องจ๊อบ อันนี้เป็นผู้ชายบ้างนะครับ ส่วนมากเราเป็นผู้หญิงเนาะ พอดีน้องจ๊อบจะส่งมอบรถนะครับ เป็นไฮบริดคันแรกที่เขาส่งมอบคือเขาเพิ่งมาเป็นเซลล์โตโยต้าได้ไม่นาน นะฮะแล้วก็คุยกันไว้ แต่น้องเขาค่อนข้างจะแม่นสเปคนิดนึงแล้วก็ทีเนี้ยวันเนี้ยเขาบอกว่าเขาจะได้ปล่อยรถนะฮะรุ่นหนึ่ง ไม่ใช่คันนี้นะฮะเป็นไฮบริดรุ่นแรกนะครับ ก็คือหัวปกนะครับคือ คันนี้ฮะที่หลบอยู่หลังเสา Corolla Altis นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
นี่คือน้องจ๊อบนะครับ
ครับ
เราคุยง่ายๆเลยเนาะ
ครับ
จ๊อบจะได้ปล่อยคันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผมคันนี้คือเป็นคันแรกของผมเลยต้องเกริ่นก่อนว่าผมเนี่ยคือเป็นที่ปรึกษาการขายใหม่ด้วยนะครับก็คือคันนี้เป็นคันแรกของผมเลยนะครับก็คือคันนี้ลูกค้า ตอนแรกลูกค้าดูเป็น รุ่น 1.1.6 นะครับก็คือตัวที่ไม่ใช่ไฮบริดนะครับแต่ว่าตอนนี้คือผมก็ได้แนะนำลูกค้าเข้าไปนะครับว่าพี่เพิ่มอีกนิดนึงพี่จะได้ตัวไฮบริดไปเลยนะครับผมก็คือตัวนี้จะเป็น 1.8 HV นะครับตัวรุ่น Entry ก็คือรุ่นเริ่มต้นนะครับถ้าราคา ปกติสีธรรมดาก็จะอยู่ที่939,000 บาทนะครับผมแต่ว่าตัวนี้จะเป็นสีขาวมุกนะครับก็จะเพิ่มอีก 10,000 บาทนะครับก็คือจะเป็น 949,000 บาทนะครับผม ครับรุ่นนี้นะครับเพียงคุณลูกค้านะครับจ่ายแค่ 949,000 บาทคุณลูกค้าก็จะได้ ไฮบริดไปครอบครองนะครับก็คือจะได้ในเรื่องของ หลักๆเลยนะครับคือของเรื่องของความประหยัดนะครับผมประหยัดถึง 23.3 กิโลลิตรเลยนะครับก็คือเทียบเท่ากับรถรุ่นเล็กๆเลยนะครับเป็นอีโคคาร์รุ่นเล็กๆได้เลยนะครับผมได้ความประหยัดนะครับแล้วก็ได้ความเงียบนะครับผมตัวนี้ หลักๆเลยครับผม
นะฮะ โอ้โหนี่มาเต็มนะฮะ
ครับ
<laughs> ก็คือ คือคันนี้ราคาอยู่เท่าไหร่นะจ๊อบ 939,000
939,000 บาทใช่ครับ
ได้อัลติสนะฮะ
ได้ Altis ครับ
ไฮบริดด้วยไฮบริดไม่ถึงล้านนะครับ
ไฮบริดครับ
คือรถไฮบริดบ้านเรานี่เอาจริงๆ ปกติถ้าจะเล่นไฮบริดเมื่อก่อนมันต้องว่ากันล้านกว่าเนาะ
ใช่ครับผม
อยู่ในแคมรี่เนาะแต่ตัวนี้
ใช่
939 นะครับ แต่ว่าด้วยเป็นสีขาวมุกเลยบวกไปอีก10,000นะครับก็จะได้เป็น
เป็น 949,000บาท
รุ่นนี้เลย ถ้าดูจากภายนอกนะครับ เดี๋ยวขอดูภายนอกนิดนึงแต่จ๊อบพาพี่ดูหน่อย
ครับผม
ก็คือภายนอกเนี่ย อ๋อไฟหน้าเขาจะต่างกับตัวท็อปนิดนึงนะครับ
ใช่ครับผม
ก็คือตัวไฟหน้าตัวนี้มันจะเป็น3บล็อกนะครับในลองจ๊อบลองพาพี่ดูหน่อย
ใช่ ครับผมตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นไฟหรี่ให้นะครับเดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อครับผม
นะฮะ เป็นก็คือถ้าเป็นตัวท็อปมันจะเป็นเส้นๆนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยได้ดูนิดนึง นี่เขาจะเป็นบล็อกบล็อก สวยนะฮะ3ตอน
ครับ
แล้วก็จะมีอันนี้เป็น อะไรนะ daytime
ใช่ครับ
นะครับ เป็นโปรเจคเตอร์เนาะ
มีเป็นโปรเจคเตอร์ด้วยครับใช่ครับ
โปรเจคเตอร์
คุ้มมากเลยครับ
แต่ตัวนี้ไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ ด้วย Entry นะครับ Entry ก็จะเป็นตัวเริ่มต้น เอางี้ดีกว่า อารมณ์มันจะคล้ายๆกับ 1.6G ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ก็คือเน้นใช้งานในเมืองครับ ในเมืองไม่ต้องเปิดไฟตัดหมอกนะครับ เพื่อนๆพี่ๆหลายคนชอบไปเปิดไฟตัดหมอกกลางคืน ในเมืองนะไม่มีหมอกนะฮะผิดกฎหมายนะครับ แล้วก็ ถ้าดูรอบคันคือสวยไหมสวยนะ
สวยครับ
คือมันสวยเลยนะฮะ มันคืออัลติสที่แบบว่าปรับโฉมมาแล้วนะครับโฉมใหม่
โซเชียล
โอ้มันเตี้ยด้วยเนาะ อันนี้คือโครงสร้างเขาเรียก TNGA ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ได้ช่วงล่างหลังถ้าผมดูมาจากสเปคก็คือว่า
ครับผม
ช่วงล่างหลังเนี่ย มันจะเป็น double wishbone นะครับ
ครับผม
ก็คือเป็นอิสระสี่ล้อไม่ได้เป็นคานแข็งนะฮะ
ใช่
ไม่ได้เหมือนรถเล็กแล้ว
ใช่ครับ จะได้ความนุ่มครับผม
ได้นุ่มได้เกาะนะ
ความนุ่มครับผมได้เกาะถนนมากยิ่งขึ้น
แต่จริงคันนี้ผมเคย test มาแล้วนะ
ครับ
โอเค แล้วก็ เดี๋ยวขอดูท้ายนะครับ เจ้าขอเปิดท้ายได้ไหมเอ่ย
ครับผม
ก็จริงๆมาวุ่นวายน้องมันนะฮะ <laughs> เปิดเลย ไม่มีไม้นะผมลืมเอาไม้มา <laughs> ซื้อไปแล้วแต่ไม่ได้มา โอ้นี่ก็คือรถอันนี้จะส่งมอบเนาะก็เลย
กำลังจะส่งมอบครับใช่ครับ
มีอันนี้
ครับผม
ปกติไม่ได้มากับรถนะครับ
ใช่อันนี้ของแถมครับผม
อันนี้เพิ่มเข้ามา อ๋อน้องแถมให้แล้วก็นี่ยางปูพื้น อันนี้มากับรถ มันจะเป็น โตโยต้าชอบทำแบบนี้มาแล้วนะก็คือมันเป็นบล็อกอะถ้าน้ำลงไปก็ เรายกเอาน้ำเทออกได้นะครับ กว้างนะ ลึกมากเลย
แล้วก็ ใช่ครับใส่ของได้เยอะนะครับรุ่นนี้จะเป็นถ้าเป็นทรงพวกสี่ประตูหรือว่าทรงเก๋งเป็นซีดานนะครับจะใส่ของได้เยอะนะครับรุ่นนี้
มันก็ให้ความเป็นส่วนก็ประมาณนี้นะครับ
โอเคตัวนะฮะ
มีเซ็นเซอร์ถอยให้เรียบร้อยนะครับ ไฟท้ายสวยมากจริงๆ ก็คือคันนี้เนี่ย ด้วยเป็นสีขาวมุกนะครับ มันก็เลยดูแบบ ดูเหลื่อมๆนะ ดูเงาๆนะฮะ มันจะไม่ได้เหมือนขาวปกติอย่างกระบะคันโน้นนะมันขาวปกติ อันนี้มีติดของตรงของแต่งมานิดหน่อยนะครับ ข้างในดีกว่านะครับ ข้างในคันนี้ โอ้นะฮะก็เป็นหนังเนาะ ออกแนวดำๆนะครับ ดูดันเลยขาวดำตัดกันดีนะครับ ต่างกับพวก 1.6 ที่มันเป็น two-tone แต่ว่าที่ผมดูในเว็บโตโยต้านะครับ ตอนนี้ 1.6 มันก็ เปลี่ยนไม่มีสี two-tone ขาวดำละเป็นดำหมดนะครับ อันนี้ก็ดำเหมือนกัน นี่สังเกตนี่ก็เป็นสีดำนะครับ แล้วก็เป็นมีช่องแอร์ข้างหลังให้ด้วยนะฮะ โอ้เบาะสวยมาก นั่งสบายอยู่นะ จริงๆลูกรถคันนี้ <laughs> น้องเขาจะปล่อยแล้ว ผมก็ไม่กล้าขึ้นไปรถเขาเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเจ้าขอเปิดข้างในพี่ดูหน่อยฮะ รบกวนหน่อยนะวันนี้
ครับได้ครับผม
พอดีเดินมาเจอพอดีนะ จริงๆนัดไว้แล้ว <laughs> พูดเล่นนะฮะ โอเค เดี๋ยวเปิดหน้าปัดให้ดูหน่อยฮะ ก็ผมพยายามจะไม่เข้าไปในตัวรถนะครับ เพราะว่ามีเจ้าของแล้วนะครับ อาจจะต้องรบกวนลูกค้านิดนึงนะฮะ นี่ฮะ หน้าปัดเรือนไมล์มาครบนะครับ จุดที่สังเกตนะครับ อยากให้สังเกตนิดนึง นี่จริงๆตอน test ได้ก็ผมไปเจอมาละพี่ก็สอนมา สังเกตด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยมันจะไม่ใช่เข็มวัดรอบ เพราะมันเป็นรถไฮบริด ก็จะมีคำว่าชาร์จนะครับ Eco นะครับ Power มันจะเป็นเกจสถานะนะครับ แสดงว่าตอนเนี้ย มันกำลังชาร์จอยู่ก็คือคำว่าชาร์จของเขาแสดงว่าเราขับรถไปแล้วถอนเท้าปล่อยรถไหลมีการเบรกลงดอยอะไรพวกเนี้ย ตีเป็นการชาร์จกระแสไฟกลับหมดนะครับ Eco กินน้อยนะครับถ้าเกิด power แสดงว่าเราเหยียบเยอะ มันก็จะเป็นเข็มวัดขึ้นไปนะครับ ด้านขวาก็เป็นจอแสดงผลรวมนะ แอร์นะครับแอร์ออโต้นะฮะ เครื่องเล่นสวยงามนะครับ แต่ตัวนี้ด้วยเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ เราสามารถเปลี่ยนเครื่องได้ถ้าอยากจะได้จอนะฮะที่แบบว่า มีนั่นมีนี่มากกว่านี้นะครับ อยากให้ดูนี่นิดนึงฮะนี่ฮะ ขอเปิดไฟได้ไหมเอ่ย ขออนุญาตเปิดนิดนึงนะฮะ นี่ สวยมากนะครับ คือตัวเนี้ย เป็น เกียร์แบบแนวตรงนะครับ ก็คือโตโยต้ากลับมาใช้แนวตรงละ มี EV Mode นะครับ วิ่งไฟฟ้าล้วนได้นะครับ ก็คือเป็นตามไฮบริดเขาแหละ มี Drive Mode นะครับ เลือกโหมดได้ตรงนี้เลย แล้วก็ ปิด VSC นะครับ Traction Control ก็ อยู่ตรงนี้ฮะ มีปุ่มให้ใช้ง่ายๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็น เบรกมือไฟฟ้านะครับ มีเบรกโฮเรียบร้อยนะ ก็คือมาครบคันนี้ ออปชั่นนะครับ มีเบรกโฮถุงลม กี่ลูกเอ่ยพี่ว่าน่าจะ7นะ7ลูกนะฮะ จริงๆก็ ครบฮะ ครบฮะ มันครบแล้วล่ะ กับรถ ดุดันสปอร์ตสวยๆนะครับไฮบริดด้วย คือจุดเด่นของมันจริงๆนะ มันเป็นรถที่กินน้ำมันน้อย แต่แรงมันเยอะ เพราะมันเป็นเครื่อง1,800 1,800นี้ อัตราเร่งไม่ธรรมดานะครับแต่ที่ผมไปลองขับมาก็ ใช้ได้เลยฮะ แล้วมันกินน้ำมันแค่ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งมันเหมือนอีโคคาร์เนาะใช่ไหมจ๊อบ
ใช่ครับใช่ครับ
กินน้ำมันเหมือนอีโคคาร์นะครับ แต่ว่าอัตราเร่งมัน1,800นะครับ
ครับ
คือไม่น้อยหน้าใครแน่นอนขับบนท้องถนน แล้ว control ดีมากครับพวงมาลัยดีมาก น้ำหนักดีมาก แนะนำมาลองมาหาจ๊อบเลยก็ได้นะครับ มีรถ test drive อยู่
ครับ
เดี๋ยวฝากงานให้น้องนิดนึงจ๊อบและ
ครับผม
ขอแนะนำตัวเขาหน่อยครับว่าชื่ออะไรเบอร์โทรอะไรฮะ
ครับผม ครับผมนายวสันต์ภาวิทะนะครับก็คือเป็นที่ปรึกษาการขายโตโยต้าลิฟนะครับผมรับจองรถทุกรุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งนะครับหรือว่ารถกระบะนะครับผมทุกรุ่นเลยนะครับผมติดต่อผมได้นะครับที่เบอร์ 0910797540 นะครับผมหรือว่าเรียกชื่อจ๊อบน้องจ๊อบก็ได้ครับผมชื่อเล่น
โอเคนะครับน้องจ๊อบโตโยต้าลิสเชียงใหม่นะครับเดี๋ยวผมทิ้งนามบัตรไว้ให้
ครับ
ผมจะขึ้นสไลด์เบอร์โทรไว้ให้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวก็ถ้าชอบใจรถรุ่นไหนก็ติดต่อกันน้องจ๊อบดูได้หมดนะครับรถทุกรุ่นนะ แต่วันนี้ด้วยเขา happy มากที่เขาจะได้ปล่อยไฮบริดผมก็เลย นะขอซะหน่อย แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับช่องผมนะครับอาสาพาชมยังมีอยู่นะครับชอบรถรุ่นไหนนะครับอยากดูคันไหนยังไงช่วงนี้โควิดด้วยไม่อยากออกไปไหนก็มาที่นี่ได้ครับ มาที่ช่องผมนะฮะหรือมาโตโยต้าลิสก็ได้นะครับสปอนเซอร์ผมเอง ก็ได้เกิดมาที่มาคอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูเก๋งกระบะได้หมดฮะอย่างคันนี้ไอ้ล็อกโคนี่ ล็อกโคแดงแรงฤทธิ์นะครับ ก็เป็นรถที่สวยงามผมทำไปหลายคลิปแล้วนะฮะก็ ยังไงก็ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับวันนี้ผมกับน้องจ๊อบลาไปก่อนนะผมอาจจะพูดมากไปนิดนึง อย่าหมั่นไส้นะฮะ ลาไปก่อนสวัสดีครับ